ขอโทษพวกเรานะครับที่ไม่สามารถจะแถลงข่าว ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐได้นะครับแต่ว่าพรรคพลังประชารัฐเองนะครับ ก็ได้แจ้งกับเราว่าจะแถลงข่าวที่พรรคพลังประชารัฐในประเด็นที่ได้ปรึกษาหารือกันนะครับแทนของพรรค ของพรรคพลังประชารัฐสามท่านนะครับมาคุยพูดคุยกับเราในประเด็นที่ เหมือนกับที่พรรคเพื่อไทยได้ ตั้งประเด็นแล้วก็พูดคุยกับทุกพรรคการเมืองที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้เป็นการเชิญมาเพื่อพูดคุยในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล ไม่ได้พูดคุยถึงตำแหน่งไม่ได้พูดคุยในเรื่องของวิธีการ ต่างๆในการจัดตั้งรัฐบาลเพียงแต่ เชิญมาพูดคุย ดูเจตนารมณ์นะครับ แนวทางของแต่ละพรรคว่าเขามีความคิดความเห็นอย่างไร โดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐใน